น้อยต่อยกันละอยู่เถียงนาน้อยเอาอีกแล้ว พี่น้องจ๋า นี่พี่น้องทางรถนะพี่น้อง น้ำไหลแหย่เข้ามาแล้วพี่น้องส่วนทางนั่นกะ หนองโนนะพี่น้องเนาะ ว้ามาแล้วรอบสามแล้ว คือสิบเหลือแม้แต่ตอแล้วล่ะลุงเตียงป้าสันปีนนี่รอบนี้ นี่อันนี้ก็น้ำห้องแข่ไหลเข้ามาแหย่เข้ามาตาม มองไอ เถียงนางเนาะนาน้อยนางแหล่แล้วพี่น้องจ๋า พี่น้อง จังใด อืม พี่น้องเห็นบ่น้ำเย็นไหลเข่าแล้วนี่ น้ำเย็นไหลเข่าเนี่ยแล้วไปสู่ใส่กับ หนองโนบวกกัน น้ำหมอทองลาเฮากะ เออน้ำห้องแข่ยังทันได้ไหลเข่าเนาะ กำลังตั้งต้นตั้งลำกำลังสิเป็นกกเป็นกอ น้ำกสิมารอบที่สามอีกแล้วเฮ็ดจังใดบาดนี้พอเด้อพี่น้องเด้อ พอเด้อท่านเทวดาจ๋า นี่ยังพอได้เขาปลูกลูกก้าอยู่เด้ คันสิมาอีกมันสิได้อยู่บ่ล่ะคะ โอ้ยเนาะน้ำหนองโนพี่น้อง เถียงนาน้อยต่อยกันละอยู่เถียงนาน้อยจบจ้า กว่าสิฮอดให้คือสิผ่านหลายเถียงนาอยู่ดอกพี่น้องจ้า อย่าพาเบื่อดอกคูณเด้อจ้า เขาก็ขึ้นบันได ผ่านบันไดไป จักบันไดแล้ววะ สองบันไดเนาะ น้องจิ๋วใส่อีหล่าบอกว่าย่านเปียกเจ้าเบิ่งน้ำไหลเข่าชัดทัดทาดแล้วนะลูก สายน้องโนบ่แม่นเพียงกลางขาเจ้าคุณบ่ลูกให้แม่อองบ่ บ่อองพุ่นน่ะคันไม่ผ่านสายน้องโนแล้วก็ยังมีสายลงสวางได้ลูก อืม มองนี่คือน้ำแก่งหมดเลยได้พี่น้องโอ้โห my god <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกสาวข่อยกะอุตส่าห์ ผ่านไอ้ขัวห้องแขเมื่อกี้ลูกสาวข่อยบอกว่าแม่เฮ็ดจังใดเกือบโบกข่อยสิบ่เปียก <laughs> เฮ้ย คันสิให้แม่อองก็คือสิบ่ไหวแล้วลูกเอ้ยเบิ่งพี่น้อง อันนี้น้ำสายน้องโน
อ๋อข่อยบ่แม่นเปียกแอวคุณเด้อบ่
แม่อุ้มบ่ลูก
อุ้มยังเปียกเลยนี่
อืมไปลูกไป อือหือ ระวังล่มด้วยลูก เกือบโบกคาบ่โอ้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 ตอนนี้กระจุ่มก้นแล้วลูกสาวข่อย <laughs>
ส่วนอย่างแย่ที่เดียว
เอออย่างแย่แล้วบ่ลูก หมาก็บอกบ่ให้มาก็มาพี่น้องเอ้ยตายแล้วแบบนี้นะ มาทุกมายากมาลอยน้ำลอยในข่อยผู้ดีเพียงไอ้กกขาเลยพี่น้องเอ้ย เป็นจะไดลูก อืม ตอนนี้เขาก็ข้ามคันไดมาอีกแล้ว ระวังล้มลูกโทรศัพท์เด้ ถอดเกือบโบกดีกว่ามั้งแม่ว่าเนี่ยมันยังหู้
เออบ่ดี
เอามันยังหู้ว่ามีไหมบ่หรือว่ามีหม่องใดที่ควรเหยียบ ระวังล่มเด้อลูกเด้อ อืมไปดิล่ะ ไปเลย เดี๋ยวแม่ตามไป นายน้องบุญมีน้องซีน่าพี่น้องเอ้ยขึ้นมาอีกแล้วรอบนี้คือโบคือสิบ่มีหยังแล้วล่ะแต่อีตนซาดเข้า อืมไป เอาเจ้าสิคาหัวอยู่หั่นบ่สนะ เซิร์นแหละ ไป พี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า เอาเอามาติล่ะ ข่อยบ่ได้ให้เจ้ามาได เจ้าแล่นตามหลังข่อยมาได ฮะ เออแม่ป้าเราก็ไปเลยเด้พี่น้องแต่เราไปจังใดวะ
น้องเขาไปแบบนี้เฮานี่นะ
อืมเฮาก็ลืมเอาเครื่องมาเปลี่ยนนะ ไปเปียกอยู่เบิดมือเลยบ่ ว่าสิเอาเฮือมาอยู่พี่น้องโอ้ขี้ข้านน้ำมันมันก็ได้อยู่ดอกแต่ แต่ก็แบบว่าย่างตีนไผ่ตีนมันเลยสบายกว่าประมาณว่านะ เมื่ออื่นต้องเอาเฮือไปแล้วแหละพี่น้องอ้าวมันมาแล้วพี่น้อง เอาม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 า โดนเติบได้กว่าสีฮอดหม่องย่างได้อะนะไหวอยู่บ่ เอาย่างเลยไวๆเลย ก็บ่ได้ว่าอยากให้เจ้ามาได้พูดไปไวๆเลยฮอดเอ้ยจิ๋วก็นั่นได้ละ ฮอดเอ้ยจิ๋วก็ย่างได้ละไปอดทนเอาอดเอาอดเอา ไป อยากมานำ ยังยังพอได้ฮอดดอกขาเจ้าแห้งสั่นอยู่ฮะนะ อ๋อทางไปให้ข่อยยามน้ำพี่น้องเอ้ยยามฝนเขาว่าสิเอาเหือไปนั่นล่ะ มันนี่ มันเบิ่งคือน้ำ น้ำหน่อยกับข่อยก็ขี้ข้านพายเหือ ไป ย่างตีนไผ่ตีนมันสบาย มื้ออื่นต้องเอาเหือไปแล้วแหละ ฝนก็หยุดใครแน่เมื่อฮอดเถียงก็ได้ ให้ข่อยได้จักแถวสองแถวพอ ให้ได้ทุนมาแน่ เบิดนาน้องบุญมีน้องซีน่ารอบนี้หันพี่น้องเป็นทะเลเรียบร้อยแล้ว